ที่ทำให้เจ้าทั้งสองปฏิเสธต่อข้าเป็นคำถามที่จุกอกมากสำหรับคนเป็นมนุษย์และจิน ดังนั้นพี่น้องครับนี่คือความ นี่คือข้อดีของการที่เราได้มานั่งเรียนหนังสือ มันทำให้เราได้ รู้สึกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยิ่งใหญ่ นี่คือความดีที่เรานั้นมานั่งเรียนเรื่องของศรัทธาเรื่องของอีหม่าน เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและอินชาอัลลอฮ์ให้พวกเราพยายามเรียนศึกษาเรื่องของอีหม่านเรื่องของศรัทธาเรื่องของเตาฮีดให้แน่น เพราะคนเนี่ยนะครับเวลาที่แน่นเรื่องเตาฮีดเรื่องอะกีดะห์เนี่ย มันเป๋ยาก ต่อให้กินเหล้าด้วยนะป๋านะต่อให้เมาด้วยต่อให้เคยเป็นคนบุเรด้วย ถ้าอะกีดะห์มันถูกมันกลับได้ แต่ปัญหาคนเนี่ยนะครับต่อให้ สารบัญใหญ่ๆด้วยใส่โต๊ะสวยๆด้วยแต่ถ้าอะกีดะห์เพี้ยนล่ะ หลงได้ตลอดเวลาเหมือนกัน นะดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละคือพื้นฐานที่ผมบอกว่าเป็นอุซูลุลอีมาน ดังนั้นเราต้องพยายามสอนให้ลูกหลานของเราเข้าใจในเรื่องราวของหลักพื้นฐานของศรัทธาให้ได้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราจะได้ไม่หลงเราจะได้ไม่เลอะเลือนเราจะได้ไม่เบี่ยงเบนออกจากหนทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอ้าวมีคำถามอีกไหมครับเหลืออีกห้านาที หมดเวลาแล้วครับเชิญครับ บางฮุซัยนีไม่มีคำถามเลยนะวันนี้นะ
อาจารย์
ครับ
หมาขึ้นบ้านเราจะล้างยังไงให้มันสะอาดตาม
เอาหมาขึ้นบ้านใช่ไหมครับ หมาแพนดี้เปล่า
หมาธรรมดา
หมาธรรมดา หมาขึ้นบ้านทำยังไงครับ
แล้วล้างบ้านยังไง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งล้างไล่มันลงก่อน ถ้ามันยังอยู่ในบ้านอยู่เนี่ยเรียบร้อยเลยนะ ลาดน้ำไปนี่เละต่อ แล้วก็เปียกในคราวนี้เป็นนายิสมุกอลลาซอเลยนะครับหมาขึ้นบ้านของเราเนี่ยนะครับ นะ คราวนี้นักวิชาการเนี่ยเขาฮุกกลมเรื่องของสุนัข สุนัขเนี่ยนะครับฮุกกลมทางด้านนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยเขาออกฮุกกลมเอาไว้สุนัขเนี่ยมันเป็นนายิสชนิดมุกอลลาซอนายิสมีกี่ชนิดอ้าวฟัดดูอิน บาแล บาแลดูสิบาแลหลวงแพ่ง นักเรียนบาแลหลวงแพ่งครับนายิสมีกี่ชนิด เท่าไหร่ครับ หนึ่งนายิส อ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดึก นายิสมีทั้งหมดสามชนิดหนึ่งนายิสมุคอฟฟาฟานายิสชนิดเบาสองนายิสมุตตะวะซิตอนายิสชนิดปานกลางสามนายิสมุกอลลาซอนายิสชนิดหนักสามอย่างเนี่ยแตกต่างกันนายิสชนิดเบามุคมุคอฟฟาฟานายิสชนิดเบาเช่น ปัสสาวะของเด็กที่ยังดื่มนมโดยที่ไม่ได้กินอะไรนะเด็กผู้ชายนะครับปัสสาวะของเขาเนี่ยเป็นนายิสมุคอฟฟาฟา มุคอฟฟาฟามันยังไงอ่ะก็คือพี่น้องมันมันต่างกันทุกวิธีการวิธีการกำขจัด ทำความสะอาด นายิสมุคอฟฟาฟาคือนายิสชนิดเบาก็คือฉี่ปัสสาวะของเด็กที่ไม่ได้กินอะไรอื่นนอกจากนมของแม่ นายิสชนิดนี้ทำความสะอาดยังไงครับ เช็ดตัวนายิสเช็ดฉี่ออกพรมน้ำจบ นะแล้วก็เช็ดน้ำนะครับ นี่คือนายิสการทำความสะอาดนายิสชนิดเบานายิสชนิดปานกลางเช่นอะไรล่ะ นายิสทั่วๆไป อุจจาระปัสสาวะ นะขี้เป็ดขี้ไก่ นะครับ ขี้จิ้งจกอะไรพวกเนี้ยนายิสชนิดนี้ทำความสะอาดยังไงครับเช็ดตัวนายิสให้ออกให้หมดก่อนให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือร่องรอยอย่าให้มีกลิ่นเอาออกให้หมดก่อนครับแล้วก็ล้างน้ำผ่าน แล้วก็เช็ดให้แห้งนี่คือวิธีการของการขจัดนายิสชนิดปานกลางคราวนี้พอมามาถึงนายิสชนิดหนัก นายิสชนิดปานกลางนี่รู้แล้วใช่ไหมก็ส่วนใหญ่สิ่งสกปรกทั่วๆไปนะครับส่วนนายิสชนิดหนักนักวิชาการส่วนใหญ่ มองว่ามันมีอย่างเดียวก็คือน้ำลายของสุนัขนักวิชาการในมัซฮับอิหม่ามอัชชาฟีอีบอกว่า หมูด้วยแต่อันนี้เป็น ส่วนน้อยนะครับนักวิชาการสามมัซฮับนี่บอกว่าหมูไม่นับ ไม่นับเพราะมันไม่มีตัวบทที่ชัดเจน ดังนั้นสุนัขน้ำลายของสุนัขเนี่ยมันมีตัวบทชัดเจนในหะดีษของท่านนบีบอกเอาไว้หลายบทครับในหนังสือในรุ่นมารอมบอกว่ายังไงอิซาวะละกัลกันบูฟีอินาอิฮะดิกุมฟันยักซินซะบานนะครับดังนั้นพี่น้องครับเมื่อสุนัขเลียภาชนะของพี่น้องให้พี่น้องล้างด้วยกับน้ำเจ็ดครั้งอูลาฮุนนบิตุรอบหนึ่งในเจ็ดเนี่ยให้ล้างด้วยกับ
น้ำดิน
นั่นไงผมว่าแล้ว พวกเรานี่เรียนกันมาอันนี้ผมมันลูกคณะใหม่อะนะ ไม่ใช่น้ำดิน ด้วยกับดินเลยครับ ดินฝุ่นเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาดินไปละลายน้ำ พี่น้องเข้าใจนะ เมื่อก่อนมันเด็กๆผมก็อย่างนี้แหละ เอาน้ำดินไปล้างน้ำแกว่ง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 มาลาดขา ไม่ต้องครับเอาดินเนี่ยโปรยไป เลยเอาดินโปรยไปเลยนะครับแล้วก็ล้างน้ำไหลผ่านแค่นั้นพอ นะครับดังนั้น อ้าวเมื่อกี้ย้อนกลับไปคำถามของนี้หมาเข้าบ้าน ดูซิว่าหมาเนี่ยมันเข้าบ้านไปเนี่ยมันมีร่องรอยของน้ำลายของมันเหลือไหม มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีชัวร์
ตัว
หรือว่าไม่แน่ใจ
ไม่มีเพราะมันเดินผ่านเดินขึ้นแล้วก็
มันไม่มีอาจารย์ไม่มีเพราะดูรอยตีนไปแล้วมันจะไปไม่ถึงถ้วยจานเรา
โอ้มีรอยตีนแสดงว่าหมาไม่ได้ใส่รองเท้า หรือถ้ามีรอยตีนแบบนี้แสดงว่าหมาเท้าเปียก
ถ้าฝนตกอาจารย์ฝนตกดิน
ถ้า ครับ นักวิชาการก็บอกว่าถ้าหมาตัวมันเปียกเนี่ยโดยธรรมชาติของหมาผมพูดไม่เพราะคอมอัพนะ เพราะว่าผมเด็กสลัม นะครับถ้าหมาตัวมันเปียกโดยธรรมชาติของหมาเนี่ยหมามันจะเลียตัว เมื่อเลียตัวแสดงว่าน้ำลายของหมามันอยู่ที่ไหน ที่ตัวมัน ดังนั้นเมื่อหมาตัวเปียกเนี่ยก็เท่ากับว่ามันเนี่ยถูกชำระล้างน้ำลายน้ำลายในตัวของมันเนี่ยอาจจะเปื้อนบ้านของเราดังนั้นวิธีการทำความสะอาดเพื่อความมั่นใจให้เราล้างน้ำเดินราดไปเลยครับ อย่างที่บอกเลย
แล้วต้องราดดินไหม
โปรยไปเลยครับแล้วก็ล้างให้สะอาดเพื่อความมั่นใจเพราะเราไม่แน่ใจมันเห็นมีรอยใช่ไหมถ้าไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยโอเคว่าไปอย่างแต่นี่มันมีรอย ครับมันมีรอยแสดงว่าหมาเท้าหมาหมาตีนเปียก ถ้าหมาตีนเปียกแสดงว่ามีร่องรอยของอะไรครับ
ตีน
ตีนหมาแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ว่าคาดการไปว่ามันอาจจะทำนายิสหลงเหลืออยู่ในบ้านของเราและนายิสชนิดนี้มันคือนายิสมุกอลลาซอนายิสชนิดหนักให้เราล้างตามกฎเกณฑ์ของศาสนา ล้างน้ำเดินผ่านไปเลยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งตรงเฉพาะที่มันเดินนะครับตรงที่เป็นรอยมันแล้วก็ดิน นะครับแล้วก็ลาดไปลาดทำความสะอาดให้สะอาดแค่นั้นแหละครับอินชาอัลลอฮ์หมด หมดละ ถ้าเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกันนะครับเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกันพี่น้อง อ่าบางที หมามันมาเลียขา เวลาเราเดินยืนอยู่ป้ายรถเมล์ใช่ไหมมันมาเลียขามันมาอะไรขาเราเนี่ยพี่น้อง ตรงเฉพาะที่ นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องถอดเสื้อถอดกระโปรงล้างไม่จำเป็นตรงที่เฉพาะที่นี่แหละ นะครับนิสัยของหมาเนี่ยมันชอบเลียนะ
แต่แต่กับผมไม่เลียมันกัดเลย
<laughs> อันนี้โหดแล้วอันนี้น่าจะพันโหดแล้วคือ ผมมาผมมาเรียนรู้มาทราบตอนหลังว่านักนักหมอเนี่ยแพทย์เนี่ยเขาบอกว่า หมาเนี่ยหมาเนี่ยนะครับเชื้อโรคที่อยู่ในสุนัขเนี่ย จุดศูนย์รวมจุดที่มีเชื้อโรคเยอะที่สุดคือจมูกน้ำลายของสุนัขอันนี้คือเรื่องที่อัลฮัมดุลิลละห์เวลาที่เราเรียน วิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็รู้เลยมาชาอัลลอฮ์เลยทำไมนบีถึงให้เราเช็ดน้ำลายของหมาเพราะบางคนเนี่ยเราเห็นนะมุส ผมดูข่าวเมื่อก่อนนี้นะครับมีมุสลิมประเทศหนึ่งติดติดบ้านเราเนี่ยเขาจัดงานวันรักหมาแห่งชาติ คุมฮิญาบเนี่ยให้หมาเลียหน้า กอดหมาจูบหมาอะไรหมา นะแถวแถวบ้านเราเนี่ยติดติดกันเนี่ยเขามีวันก็เพื่อที่จะรณรงค์ไม่ให้ทารุณสัตว์เอ่อทารุณกรรมต่อสัตว์ อ่าจับเลยจับหมามากอดเล่นกันที่กลางสนามเลยคราวนี้ อันนี้น่าจะน่าจะน่าจะมั่วนะครับเพราะอะไรมันจะมีมัซฮับบางมัซฮับที่ถือว่าสุนัขเนี่ยเลี้ยงได้แต่ว่าหะดีษตัวบทหะดีษชัดเจนเนี่ยนบีห้าม นะครับบ้านไหนเลี้ยงหมานี่มาลาอิกัตไม่เข้าบ้าน นะครับแล้วก็มันมีเรื่องของนายิสด้วย ดังนั้นต้องต้องพยายามนะหลีกเลี่ยงเราไม่ได้เกลียดหมานะพี่น้องเข้าใจใหม่นะเราไม่ได้เกลียดหมาเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับทารุณกรรมกับสุนัขไม่ใช่นะแต่มันมีเรื่องของบทบัญญัติเราไม่อยากยุ่งยากแค่นั้นเอง นะเราไม่อยากยุ่งยากเราไม่ได้เกลียดหมาหมาบางตัวนี่น่ารักด้วยซ้ำไปน่าเลี้ยงด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าสวนก็มีนะ ผมเห็นในต่างจังหวัดมุสลิมเราเนี่ยนะครับเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาไว้เฝ้าสวนยางก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เข้าบ้าน เขาไม่ให้เข้าบ้านให้อยู่ที่นะครับเวลาใครมาใครมามันก็จะอะไร ส่งเสียงนะครับอันนั้นก็วัลลอฮุอาลัม นะแต่ว่าอย่าไปเลี้ยงในบ้านทางที่ดีก็ไม่ต้องไปเลี้ยงเลี้ยงไก่งวงก็ได้ นะ เลี้ยงห่านเอา ใช่เวลาเลี้ยงแล้วมันยังไงเดี๋ยวมันก็ มันต้องเข้ามันชินกับเราอะนะครับหลีกเลี่ยงไปเลยนะมันจะมีเรื่องของมาลาอิกัตจะไม่เข้าบ้านด้วยแล้วก็เรื่องของนายิสด้วยนี่ต้องระวังนะครับอินชาอัลลอฮ์นะอ่ะหมดเวลาครับเกินเวลามาสามนาทีแล้ว นะ ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ถ้าผมพูดอะไรที่มันเกินเลยไปหรือว่าพูดอะไรที่มันไม่ไม่ ฟังแล้วมันไม่ลื่นหูพี่น้องทุกท่านในที่นี้ต้องขอมาอัฟนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกๆท่านที่นี่ยืนหยัดมั่นคงอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์อยู่บนบนกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะของท่านรอซูลบนพื้นฐานความเข้าใจของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ขอให้ทุกท่านที่นี่มีสุขภาพมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ขอให้ทุกคนที่นี่นะครับได้พยายามรักษาความดีงามตรงนี้นะครับเรียนศาสนาฟังศาสนาอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตาลา ถ้าเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตาลาแล้วอย่าลืมถามหาผมด้วยนะครับ ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ตาลานะ อ่าอัลลอฮ์จ๋า มุนซิดอยู่ไหนอ๋อนู่นอยู่นู่นข้างล่างตายเลย คือมันมีหะดีษของเอ่อไม่ใช่หะดีษนะครับมีมีคำพูดของนักวิชาการซะลัฟกล่าวไว้เนี่ยนะครับท่านอิหมัม อิบนุรอญับหรือยังไงผมจำไม่ได้ เวลาที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยลูกเขาบอกกับลูกศิษย์เวลาที่พวกท่านทั้งหลายเข้าสวรรค์นะ อย่าลืมถามหาฉันในนั้นด้วย นะครับเป็นคำพูดของ นักวิชาการปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นอิบนุลญาวซีนะครับได้อธิบายถึงคำของครูของท่านนะก็บอกเอาไว้นะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าผมมีโอกาสได้อยู่ในสวรรค์ผมจะถามหาพวกเราทุกคนที่นี่อินชาอัลลอฮ์นะครับอะไรนะครับ บางสุนตอน นะได้ครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนะก็อ่านดุอาของท่านนบีครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์